ก็กลับสวัสดีครับผมวันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Sigil อีกเช่นเคยนะครับนะ วันนี้เราก็จะพามาแลกของนะครับนะแลกของอีกแล้วนะครับนะ ของฟรีนะครับนะ ของฟรี แล้วก็จะมาแลกถังน้ำมันนะครับนะถังน้ำมันและหัวเทียนนรกนะครับนะ เป็นอะไรที่หายากมากเลยนะครับนะ คนที่มีตังก็เติมนะครับนะ หัวเทียนอันนี้นะครับนะ กับถังน้ำมันนะครับนะ มันคือถังน้ำมันนะ คนที่มีตังก็เติมนะครับนะ ที่มีตังก็ต้องเติมนะครับ กระดาษที่ใช้ก็กระดาษทิชชู่นะครับ กระดาษทิชชู่นั่นเอง <laughs> คนที่มีตังก็ต้องเติมนะครับนะ คนที่มีตังก็เข้าช็อปเหมือนเดิมนะครับนะ ส่วนกระดาษพวกนี้มันสามร้อยนะครับนะ คนที่เล่นก็น่าจะยานานนิดนึงนะ เติมดีกว่านะครับนะ เติมเลยนะครับนะ เข้าจักรยานยนต์นะครับนะ นะ คนที่มีตังก็ต้องเติมนะครับนะ คนที่ไม่มีก็ก็เล่นนะครับนะ ก็เล่นนะ ก็ต้องเล่นนะ พี่ๆน้องๆก็ต้องเล่นนะครับนะ ต้องใช้เวลานิดนึงนะครับนะสำหรับของฟรีก็ไปดูกันเลยนะครับ เราจะพาไปแลกนะครับ ห้องทดห้องปฏิบัติการทางเคมีนะครับ เราต้องมาตรงนี้นะ แต่เราก็มีสูตรนะครับนะ ให้เดินมาที่กิวก่อนนะครับนะ เดินมาที่วิ่งนะครับ ไม่ใช่เดินวิ่งนะ เราต้องวิ่งนะ วิ่งมาที่กิวมันจะประหยัดพลังงานกว่ากว่าเดินนะ กว่าวิ่งไปห้องปฏิบัติการทางเคมีเลยนะครับนะ แล้วก็ต้องทำแบบนี้นะ เพื่อเป็นการประหยัดพลังงานนะครับนะ ประหยัดพลังงานเพื่อโลก เห็นไหม มันก็จะถูกลงกว่าเดิมนิดนึงนะครับนะ แล้วก็วิ่งไปเลย แตวตะแนแตวตะแนแตวอืม อ่ะฮะ เข้าไปแล้ว
油断は禁物です。
นะเราจะฟาร์มแบบรวดเร็วนะครับนะ เราจะสอนแบบรวดเร็วนะครับนะสำหรับคนที่ยังไม่รู้นะครับนะสำหรับคนที่รู้แล้วก็ ก็รู้นะครับนะ <laughs> ก็เหมือนเดิมแล้วกันนะ คนที่รู้แล้วก็ ก็ ก็รู้นะ อืมเราก็ต้องฟาร์มนะ คนที่ไม่มีปืนก็เอาดาบไม้มาตี เอามา มาฟาร์มก็ได้นะครับ ดาบไม้นะ สำหรับคนที่มีปืนก็ฟาร์มแบบรวดเร็วแบบนี้นะครับนะ ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บแป๊บเดียวนะ แล้วก็เอาของเลย รับหมดนะ รับหมดไปเลย อืม นะ เราใช้กระดาษนะครับ กระดาษแลกของนะ ตอนนี้ ต้องใช้เวลานานนิดนึงนะครับนะ กว่าจะฟาร์มเสร็จ อืม ปืนก็จะดีแบบนี้นะครับนะสำหรับคนที่มีปืนนะสำหรับคนที่ไม่มีก็ จะช้านิดนึงนะครับนะในการฟาร์มนะ ฟาร์มของมันจะช้านิดนึงนะครับนะ แล้วก็ได้บัตรฟาร์มมา ก็เปิดต่อไปเลย ซอมบี้ถ้าถ้าน้องๆพี่ๆอยากฟาร์มไวนะครับนะ ก็ไม่ต้องตีนะครับนะตีแค่บอส แล้วก็ตัวหน้าบอสก็พอนะครับนะ ดูนะตีตรงนี้หนึ่งตัวแล้วก็ยิงซอมบี้ ซอมบี้บุคคลลมหายใจนะหมายถึงซอมบี้ติดผัวนะครับนะ ซอมบี้ที่ท้องแล้วแล้วก็ตายไปนะนะอืมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ทำไม ผู้พัฒนาคือ ผู้พัฒนาทำไมตั้งชื่อแบบนั้นเราก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับนะ
よろしくお願いします、
อืม
指揮官様。
ใช้สแลงต่อ ไม่เอาปืนดีกว่านะ อืมเก็บปั๊บปั๊บ แล้วก็จะได้บัตรบัตรแดงต่อนะครับนะ เพื่อเปิดประตูต่อไปนะครับนะ อืม อือฮึ ตรงนี้มันจะยากอยู่นิดนึงนะครับนะสำหรับคนที่มาฟาร์มนะครับ
よろしくお願いします、
คนที่ยังไม่มี
指揮官様。
ชุด ชุดใส่ตัวละครที่มีเกราะเยอะๆนะครับนะก็อย่าเพิ่งมาฟาร์มนะครับ ไม่งั้นก็จะแตกนะเพราะซอมบี้บุคคลลมหายใจนี่มันตีโคตรแรงนะครับนะ เห็นแบบนี้นี่เพราะเราใส่เกราะนะครับนะมันถึงตีแค่สิบนะครับคนที่ไม่ได้ใส่ก็ จะประมาณนัดละยี่สิบถึงสามสิบนะครับ คนที่ไม่มีเกราะนะ อืม แล้วก็จะฆ่าทอมกรีนเพื่อเอากระดาษทิชชู่นะครับนะ
まったく。
ตายซะจะต้องตายไปซะเออ
まったく。
ข้าต้องการกระดาษทิชชู่มากเลย
まったく。
ฮือ
まったく。
ตายซะ
まったく。
ก็แนะนำเหมือนเดิมนะครับนะสำหรับคนที่มีตังค์นะครับเติมนะครับนะ <laughs> สำหรับคนที่มีตังค์ก็ต้องเติมนะครับคนที่ไม่มีตังค์ก็ก็ต้องเล่นแบบนี้นะครับ มันก็จะนานไปนิดนึงนะ นิดนึงหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับนะแต่โคตรนานนะครับ <laughs> สำหรับพี่คนนี้นี่เล่นมาเป็นเออ ตั้งแต่ปีพศนู่นนะครับนะนู่นนะอืม ถึงตอนนี้นะถึงครบสามร้อยนะครับแล้วก็ได้ได้กระดาษมาจนได้ ฮึม ไม่มีใครมาขัดขวางข้าได้แม้แต่ลุงก็ตามที ลุงก็ไม่สามารถขัดขวางข้าคนนี้ได้ อืม เมื่อเราครบแล้วเราก็ แลกกันเลยนะครับนะ นี่นะ ปั๊บ เราก็ต้องแลกนะครับ แต่ดาบเซเวอร์นี่ไม่รู้ว่ามันทนทานหรือเปล่านะครับนะทนทานหรือเปล่าจำกัดความทนทานหรือเปล่าใครที่รู้ก็คอมเมนต์หน่อยนะครับนะคอมเมนต์บอกหน่อยนะ ตอนนี้ไม่มั่นใจนะครับนะถ้ามันเป็นของฟรีแล้วก็จะเอาเลยนะ ถ้ามันทนทานนะเราก็จะแลกทั้งน้ำมันแล้วก็หัวเทียน เสร็จเรียบร้อยนะครับ อืมกลับกันเลยแล้วก็นี่ไงเห็นไหม ทั้งน้ำมันกับหัวเทียนนะครับ อืมสุดท้ายเราก็ได้มาจนได้ ก็จะวิ่งกลับกันเลย อืม ก็เหมือนเดิมนะครับนะเราก็ต้อง นี่นะครับสำหรับคนที่ยังไม่รู้นะให้วิ่งกลับวิ่งไปตรงตรงที่กดมือนะ นะด่านด่านต้นไม้มันจะรีนะครับวิ่งไปแล้วก็วิ่งกลับมาห้องปฏิบัติการทางเคมีก็รีนะ อืม พลังงานเราไม่พอนะเราต้องเดินนะครับนะ เราต้องเดินนะมันต้องช้าไปนิดนึงนะครับนะช้าไปนิดนึง อืมฮึ
One hour later.
อืมสุดท้ายพลังงานเราก็ครบจนได้นะครับนะแล้วก็จะวิ่งเลย เพื่อความเร็วนะครับนะความเร็วในการ ซ่อมรถของเรานะรถที่กลายเป็นขยะแล้วมันก็ จะไม่เป็นขยะอีกต่อไปนะมันก็จะกลายเป็นรถสักทีนะฮึ อืม มีความเร็วแสงไปรีดปั๊บ ปั๊บ แล้วกดเข้านะครับนะเข้าสู่นะ อืม
話している暇があったら
นี่นะครับนะเราก็ต้องวิ่งไปบ้านของเราก่อน
考えてください。
<laughs> ประตูหน้าบ้านของเรามันมีแค่ประตูทางเดียวนะครับนะ อืม อืมฮึ นี่นะครับนี่มันก็จะได้มาจนได้แล้วก็จะใส่กันเลย ปั๊บ อืม หัวเทียนใส่ไปแล้วก็กดสำเร็จนี่มันก็จะได้รถมาแบบนี้นะครับนะ อืม กดปั๊บอ๋อ เอ๊ะ โอ้ต้องใช้ถังน้ำมันนะครับ น้ำมัน อืมน้ำมันอ๋อ เออน้ำมัน น้ำมันเราอยู่ไหนเนาะน้ำมัน น้ำมัน อือหือ ก็ไม่เจอน้ำมันเราเลยนะน้ำมันเราอยู่ไหนเนี่ยอ๋อนี่ไง เก็บไปเลยนะครับนะ อืม ก็เลื่อนใส่นะครับ นี่ อือใช้งานไป โอ้โห นี่ก็จะเป็นแบบนี้นะครับนะ ก็อย่าลืมกดติดตามนะครับนะ ก็คลิปมีเท่านี้นะครับสำหรับสายฟรีนะสำหรับใครที่มีเงินก็เติมนะครับนะสำหรับคนที่ไม่มีก็ เล่นเก็บนะครับนะ อาจจะอธิบายไม่ค่อยเข้าใจนะครับนะ ก็ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ ผมขอบคุณครับอาริกาโตโกเซมัสึจานา แล้วก็เจอกันคลิปหน้าครับผม ขอบคุณครับ